หลับนอนไม่พอนอนไม่สนิทตื่นมาสลึมสลือนะคะ อย่าปล่อยให้ปัญหานี้ทิ้งไว้นาน เพราะว่าเราจะมีความเสี่ยงเป็นภาวะซึมเศร้าถึงตั้งสี่เท่านะคะ เพราะฉะนั้นแก้ปัญหานี้ได้ง่ายๆเลยวันนี้เรามีตัวช่วยนะคะต้อนรับแขกรับเชิญเลยค่ะ คุณส้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
คุณส้มสวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมครับการนอนไม่หลับเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่มากๆเลยนะครับ
ค่ะ
อย่างตัวผมเองเนี่ยเวลาที่นอนไม่หลับตื่นเช้าขึ้นมานะจันย่า
อืม ยังไงคะ
จะรู้สึกว่ามึนหัวหนักหัวทำอะไรก็ไม่กระปี้กระเป๋าไม่สดชื่นเลยครับ
มึนเนาะอืม ค่ะ
ไม่เต็มร้อย และเชื่อเลยว่าคุณพ่อคุณแม่ที่ดูอยู่นะครับหลายๆท่านอาจจะมีอาการแบบนี้ถ้าปล่อยทิ้งไว้ มีผลเสียแน่ๆใช่ไหมคุณส้ม
ใช
อัน่นี้คือเรื่องจริงเลยค่ะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ดูอยู่นะคะ ยิ่งถ้าสมมติว่ามีโรคประจำตัวนะคะ การนอนไม่หลับเนี่ยก็จะส่งผลทำให้โรคประจำตัวกำเริบ ทีนี้คือเริ่มจากส้มก่อน คือส้มอะค่ะ พี่ชัญญาพี่เอเชื่อไหมส้มนอนไม่หลับมาประมาณแบบครึ่งปี
ค่ะ
เหรอ
คือหลับแล้วก็คือเราแค่หลับตาแต่สมองยังแล่นการนอนไม่หลับเกิดจากว่าคือเครียด
นั่น ค่ะ
แล้วก็ทำงานเยอะนะคะ คือกดดันตัวเองก็เลยทำให้รู้สึกว่าเราพักผ่อนไม่เพียงพอ
อืม
แล้วก็นอนไม่หลับทีนี้ก็คิดว่าเอ้ยหรือว่าเราจะเสี่ยงเป็นซึมเศร้าหรือเปล่า ก็เลยไปปรึกษาคุณน้านะคะสนิทคุณน้าคุณน้าเนี่ยส่วนตัวคือเขาเป็นโรคเบาหวานอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ครับ
คือคนเป็นเบาหวานนะคะ คือค่อนข้างที่ต้องบอกว่า คือเวลากลางคืนเนี่ยเขาต้องไปเข้าห้องน้ำบ่อยๆพอเข้าห้องน้ำบ่อยๆอะค่ะ
ตื่นฉี่
ทีเนี้ยกลับมาก็จะนอนไม่หลับ เขาก็ไปหาคุณหมอ
ค่ะ
เพราะว่าก็ต้องมีเหมือนเป็นการ check up ร่างกายนะคะ
อืม
คุณหมอบอกแบบนี้ว่า คุณน้าของส้มมีความเสี่ยงเป็นโรคซึมเศร้า
ค่ะ
อุ้ย
เพราะว่ามีโรคประจำตัวค่ะ เป็นเบาหวานมาอย่างยาวนานประมาณ สิบ กว่าปี คุณหมอก็บอกแบบนี้ว่าเอาอย่างนี้ละกัน
อืม
ถ้าเบื้องต้นก่อนให้คุณน้าเนี่ยพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็ทำใจสบายๆ ทีเนี้ยพออายุมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ยิ่งมีโรคประจำตัวส้มเน้นย้ำเลยนะคะว่า
ค่ะ
คือเสี่ยงจริงๆ นอกจากที่จะเสี่ยงในการที่จะเป็นแบบว่าซึมเศร้าแล้วเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เราต้องหาตัวเสริมด้วยนะคะ
นะ
ตัวเสริมเนี่ยก็คือคุณหมอพูดว่าแบบนี้ให้ลองหาสารสกัดที่มีส่วนผสมของพวกคาโมมายล์ คาโมมายล์ช่วยทำให้เรารู้สึกว่าหลับง่ายแล้วก็ผ่อนคลายด้วย
ค่ะ
คุณนาก็เฮ้ยเอาอย่างนี้ดีกว่าไปปรึกษาเพื่อน
อืม ค่ะ
เพื่อนก็บอกว่าเนี่ยมีตัวนี้แนะนำคือตัวทางด้านหน้าเลยนะคะ ตอนนี้คุณน้าแบบ
นี่
happy มากค่ะคือตัวไวตาเนเจอร์พลัสค่ะ
ค่ะ
สารสกัดคาโมมายล์ผสมสารสกัดจากบาร์นะคะ กระปุกนี้เนี่ยต้องบอกว่าสารสกัดเนี่ยเข้มข้นกว่าเดิมถึง สิบ เท่า
ว้าวค่ะ
นะคะ แล้วข้อดีของเขาคืออะไรรู้ไหมคะ ก็คือว่าช่วยในการปรับความสมดุลเคมีในสมองทำให้เราหลับลึกหลับสบายค่ะ คลายกังวลนะคะ และที่สำคัญคือไม่หลับหลับตื่นตื่นในช่วงดึกๆอีกแล้ว
นี่
เวลาเรารับพักผ่อนอย่างเพียงพอหรือว่าหลับลึกหลับสบายอะค่ะ
ค่ะ
ตื่นมาร่างกายก็จะสดใส
ค่ะ
หน้าตาก็จะ happy แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษสำหรับรายการปากท้องต้องรู้นะคะ
ครับ
แน่นอนค่ะวันนี้นะคะ
นี่
เฉพาะรายการปากท้องต้องรู้นะ คุณผู้ชมหยิบโทรศัพท์มาได้เลยค่ะ อาร์ เอส ม หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง นะคะ ปกติค่ะ ตัวไวตาเนเจอร์พลัสนะคะ ก็คือตัวไวตาคาโมมายล์ตัวนี้นะคะ หนึ่งกระปุกเนี่ยนะคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่วันนี้พิเศษมากค่ะ
ค่ะ
ซื้อ สาม แถม สองได้
นะ
ห้าแล้วนะ แต่ยังไม่พอค่ะ
ค่ะ
ส้มมาทั้งที เราแถมตัวไวตากระชายนะคะอีกสองกระปุกค่ะ
อืม
ตัวนี้จะช่วยในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายทำให้ร่างกายคุณพ่อคุณแม่มีความแข็งแรงขึ้นนะคะ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้เจ็ดกระปุกนะ ราคาเดียวเลยค่ะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทค่ะ ที่สำคัญเลยนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ จัดส่งฟรีให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ
ค่ะ
กดได้เลย อาร์ เอส ม หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง พิเศษมากจริงๆค่ะ
ค่ะ
คุณครับเซตเจ็ดกระปุกนี้นะครับคุ้มสุดคุ้มจริงๆนะครับ
อืม
ทานบอกว่าเอ่อ
ยาวๆเลย
ยาวๆเลยนะคุณนะคุณพ่อคุณแม่ครับท่านไหนที่มีอาการนอนไม่หลับนะครับลองเปิดใจดูนะครับไวตาเนเจอร์พลัสผมว่าช่วยได้
ค่ะ
จริง
จริงค่ะ
อย่าปล่อยเอาไว้
อืม
นะส่วนตัวส้มนะส้มทานแล้วคุณผู้ชมจะบอกว่า happy มากส้มเนี่ยหลับลึกขึ้นแล้วก็หลับสบายขึ้นคือตื่นมาเนี่ยเราทำงานสดใสค่ะทำงานได้อย่างเต็มร้อยนะคะดูจากหน้าตาตอนนี้สดใสขึ้นไหมคะแต่
ค่ะ
อ่ะ
ก่อนเนี่ย
สวยค่ะ
ใช่นอนไม่หลับคือโทรมมากแต่คุณน้าเนี่ยชัดเจนมากกว่านั้นคือโอเคเขาเป็นเบาหวานก็จริงแต่ว่าตอนนี้คุณน้าเนี่ยร่างกายนะคะดีขึ้นหน้าตาสดใสคุณหมอบอกว่า happy มากๆแล้วก็โรคเบาหวานเนี่ยนะคะไม่กำเริบด้วยค่ะแล้วก็นอกจากส้มนะคะยังมีผู้ใช้จริงอีกสองท่านที่เขาบอกเลยว่าอันนี้เขาเป็นซึมเศร้าจริงๆแล้วเขาก็ทานตัวไวตาตัวนี้นะคะตัวไวตาคาโมมายล์เนี่ยเขาบอกเลยว่าทานแล้วเนี่ยมันหลับดีขึ้นนะหลับลึกขึ้นแล้วก็ทำให้สุขภาพร่างกายของเขาเนี่ยแข็งแรงขึ้นจริงๆนะคะเพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนคุณผู้ชมจะบอกเลยว่าการนอนหลับพักผ่อนเนี่ยมันสำคัญคุณอย่ามองข้ามนะมันเหมือนไกลตัวแต่มันใกล้ตัวมากจริงๆค่ะ
นี่ ค่ะ นี่ ค่ะ ค่ะ